แล้วเวลานี้แม่ผมเอ๋ย มารวมกัน แล้ววัน นี้เป็นวันดีดอกพร้อมพลำ มื้อนี้มาฟังลำนิทานดีต่อเรื่องสำเนียงกองออกส่งไป ตกว่างนี่มันหอดไกลเด้อจ้อจนคิวสา ผมหนุ่มมหาคนจน ออกกล่าวสนทนา เว้า ภูมิลำเนา บ้านซำนอสงยังนอตำบลพาน อยู่อาศัยมา นานสุขสำราญลื่นล้น คนลือย่องดอกทั่วไกล มหาชนะชัยคันบอกไว้ อำเภอใหญ่ ในยโส แม่นไปโชว์ทางใด ให้ใส่ใจ แน่เด้อทาน ละฝากผลงานคันเอาไว้ เป็นแรงใจเด้อหนุ่มทรง หนุ่มมหาบอกตามตรง จุดประสงค์แท้ๆให้แฟนนั้นแม่นม่วนใจ ให้แฟนแฟนเชียร์ไว้ ให้มาซอยยามมีบุญ ผมบ่เคยลืมคุณ หากแม่นแฟนเชียร์ผมไว้ แม่นเชียร์ไผ ก็ตามทอน ฝากไว้เด้อบังอ่อน อ่อนซ้อนอายจากคน แน่ ฝากไว้เด้อย่าแม่ ยังเป็นดาวไก่น้อยบ่ทันรุ่งดอกเรื่องลำ ชีวิตผมมันชอกช้ำขาดผู้อุปถัมภ์ เป็นหมอลำพระเนจรจังได้มาคันวอนเว้า เอาใจเชียร์แน่เด้อทาน หากแฟนแฟนสงสารเชียร์ผมไว้ จากคน แน่ ฝากไว้เด้อคันยาแม่แค่หมอลำผู้น้อยคอยวันมือแม่นหุงใส ใจประสงค์ผมมาดมุ่งอยากสร้างก่อความสนุก ให้แฟนแฟนลืมความทุกข์สวงใจให้หายหอน ก่อนสิจรคันลาข้าง ว่างมาฟังผมไว้แน่ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ แฟนแฟนเหนือและใต้เอาใจช่วยอย่าได้ไล่ ความในใจผมหมดแล้วเสียงแซวแซวเอิ้นมาใส่ บอกเฝ้าไปไกลไกล กูอยากฟังคันแต่เตยเลยเศร้าไว้ ให้เจอจำเด้อแฟนฟังเอ้ยโอ้ยนาแฟนเออนา